สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักในพระเยซูคริสต์วันนี้เราจะเรียนดูบทที่ 17 นะครับเรื่องของพิธีมหาสนิท พิธีมหาสนิทเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องครับคริสตจักรของเราจะมีทำพิธีมหาสนิทนี้ทุกต้นเดือนนะครับ เป็นการระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราทุกคนนะครับเราจะดูในความหมายของพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้พิธีมหาสนิทนะครับมีความหมาย3ประการด้วยกันนะครับเราจะดูด้วยกันนะครับประการที่1นะครับพี่น้องครับการระลึกถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่ทรงยอมทนทุกข์ทรมานด้วยความรักและการเสียสละเพื่อนำเรากลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าคืนดีกันกับเพื่อนบ้านและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในคริสตจักรหมายถึงการยอมรับว่าเราต่างเป็นอวัยวะของพระกายของพระคริสต์คือคริสตจักรและยอมจำนนที่จะกระทำตามพระบัญชาของพระองค์ นะครับเป็นการที่เราก็ยอมรับ ว่าเราจะกระทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับเรา และเรานั้นเป็นการที่คืนดีกับพระเจ้าและคืนดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับ ความหมายในประการที่2นะครับ พระโลหิตที่พระเยซูคริสต์ประทานเป็นค่าไถ่ ให้ เราให้พ้นจากความผิดบาป และกลับมาคืนดีกับพระเจ้าพระบิดาของเราเพราะฉะนั้นโดยพระเยซูคริสต์ความบาปทั้งสิ้นได้ถูกลบล้างไปจากเราแล้วพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ทรงมีชีวิตอยู่ในเรา นี่เป็นความหมายประการที่2นะครับความหมายของพิธีศีลมหาสนิทนะครับความหมายในประการที่3นะครับเมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสว่าจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเราให้เราทั้งหลายระลึกถึงความรักการเสียสละการไถ่ การคืนดีที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราพิธีนี้เป็นพันธสัญญามั่นคงที่พระเจ้าทรงมีต่อเราและฝ่ายเราสัญญาณว่าจะเชื่อฟังพระองค์ตลอดไป นะครับพี่น้องครับเมื่อเรารับบัพติศมาแล้วนะครับเราก็เข้าสู่ในพิธีนี้เราก็เป็นการประกาศและก็เราก็สัญญาณว่าจะเชื่อฟังพระองค์ตลอดไปและพระเจ้าก็จะทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเราตลอดไป นะครับพิธีนี้นะครับพี่น้องครับเป็นพิธีที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงตั้งไว้นะครับ ก่อนที่พระองค์เจ้าจะทรงถูกตรึงในบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปของมวลมนุษยชาตินะครับ พระองค์เจ้าได้ทรงตั้งไว้และพระองค์เจ้าได้ทรงกล่าวว่าอย่างไรในพิธีนี้นะครับเราจะมาดูต่อนะครับในพระธรรมผมจะขออ่านในพระธรรม1โครินธ์นะครับ1โครินธ์ในบทที่11นะครับ ในที่นี้พระคัมภีร์ได้เขียนไว้เป็นแบบนี้นะครับในข้อที่24จนถึงในข้อที่26นะครับได้เขียนไว้ดังนี้ว่าเมื่อขอบพระคุณแล้วจึงทรงหัก และตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา หลังจากรับประทานอาหารแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเราจงทำอย่างนี้คือเมื่อใดที่พวกท่านดื่มจากถ้วยนี้จงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเราเพราะว่า เมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมานะครับดังนั้นพี่น้องครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึงบอกว่าในคืนสุดท้ายในคืนวันนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงหยิบขนมปังขึ้นมาและพระองค์ตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย นะครับขนมปังนะครับเป็นการเล็งถึงที่พระเยซูคริสต์เจ้ามีความทุกข์ทรมานนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระองค์เจ้าได้ทรงหยิบขนมปังแล้วหักออก เป็นการหมายถึงพระวรกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีความทุกข์ทรมานแตกหักที่บนไม้กางเขนนั้น นะครับเพื่อให้แก่เราทั้งหลายนะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวน้ำองุ่นนะครับหยิบมาด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัสว่าพระองค์บอกว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา จงดื่มนะครับจงดื่มอย่างนี้จงเมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดจงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเรา นะครับเมื่อเรารับน้ำองุ่นในคริสตจักร นะครับทุกๆครั้งเราก็ระลึกถึงว่าพระโลหิตของพระองค์เจ้าที่หลั่งลงมาจากบนกางเขนนั้นด้วยมีความทุกข์ทรมานนะครับเราก็ระลึกถึงในพระคุณความรักของพระเจ้า และพระคัมภีร์ได้สอนเราสุดท้ายก็คือว่าเมื่อเรานะครับกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดเรากำลังประกาศถึงการวายพระชนของพระองค์เจ้าหมายถึงก็คือว่าชีวิตของเรานะครับ หมายถึงชีวิตของเราประกาศการ ไถ่ของพระองค์ไปสู่มวลมนุษย์ชีวิตของเราเป็น แสงสว่างของพระเจ้าเป็นตะเกียงเป็นแสงของพระเจ้าเพื่อให้คนอื่นได้เห็นถึงการไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั้น พระคัมภีร์ในประโยคสุดท้ายได้ใช้คำว่าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมานะครับจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องที่รักนะครับพิธีมหาสนิทเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเราทำแบบเล่นๆไม่ได้นะครับเรากินแบบเล่นๆไม่ได้นะครับเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับพระคัมภีร์ได้พูดต่อมานะครับในข้อที่27นะครับ ฉะนั้นถ้าใครกินขนมปังและดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เหมาะสมเขาก็ทำผิดต่อพระวรากายและพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนจงสำรวจตัวเองแล้วจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้พระคัมภีร์พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าก่อนที่เราจะรับ พิธีศีลมหาสนิทนี้นะครับทั้งขนมปังและน้ำองุ่นนั้นให้เราสำรวจและสารภาพความผิดบาปของเราแต่ถ้าเราไม่ได้เล็งถึงไม่ได้สารภาพเช่นนี้เรากระทำโดยแบบเป็นพิธีพระคัมภีร์บอกว่ามีโทษนะครับ พระคัมภีร์ในข้อที่8บอกว่าทุกคนจงสำรวจตัวเองและจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ข้อ29ต่อมาเพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกลงโทษ พระคัมภีร์พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับเราดื่ม กินจนไม่ได้ระลึกถึงก็เป็นเหตุให้เรานั้น มีโทษนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาและช่วยเหลือเราทุกคนนะครับพี่น้องครับเมื่อเราจะรับเข้าสู่ในพิธีนี้ขอให้อยู่ในท่าทีที่สำรวมนะครับ ท่าทีที่สงบเป็นท่าทีที่เรานั้นระลึกถึงการไถ่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา ไม่ใช่เป็นพิธีที่เราทำแต่ละเดือนทำแบบเล่นๆนะครับพี่น้องครับเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ นะครับเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นการประกาศถึงว่าความรักของพระเจ้านะครับมาถึงเราและไปสู่ผู้คนมากมายทุกคน นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับในวันนี้เราก็ได้ดูในเรื่องของพิธีศีลมหาสนิทนะครับเป็นเพียงเท่านี้นะครับในบทต่อไปนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในบทต่อไปบทที่18นะครับในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับสวัสดีครับ